ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปดูปฏิบัติการล้างบางบัญชีม้าของชุดช้างศึกสองเลกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามสี่ พัทลุงกันครับภายใต้การสั่งการของพันตำรวจโทยศพลรุ่งสวัสดิ์ผบ.ร้อยตชดสี่สามสี่พัทลุงนะครับปูพรมลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มเจ้าของบัญชีม้าในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสี่รายรวดครับซึ่งขายบัญชีให้กับพวกมิจฉาชีพนำไปใช้โอนเงินจากการหลอกลวงชาวบ้านทางออนไลน์นะครับเริ่มกันที่คนแรกเลยครับจับฟิลนาราทิพย์อายุ ยี่สิบสาม ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการโดยตามไปจับกุมได้ที่จุดรับซื้อน้ำยางสดในพื้นที่หมู่เก้าตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับก็ยอมรับสารภาพครับไปดูตอนจับครับ
เดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้น
ครับ
มีอะไรมีอะไรครับ
เดี๋ยวมีอะไร อ่ะเดี๋ยวผมผมเช็คกล้องกันเดี๋ยว
โม่เจ้าที่ตำรวจเนาะ
ครับ
ต้องต่อยดอกปัตตาลุงนะเตรียมที่นะ
เดี๋ยว
ของผิดกฎหมายอย่างอื่นมียังไหมเนาะ
มีไหมแม่บ้าน
ไม่มีเลยครับผมไม่มีครับผมเดิมยังอยู่กับแม่
โยกไป เมีย
เมียครับ
น้อง
เมียอยู่ที่บ้านนี่
น้องเจอจริงเจอได้
นาราธิปนเป็ดครับ
มันเป็ด
ครับ
เราท้าไปเนาะว่าเป็นบุคคลตามไม่จับนะ
เรารู้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้แล้วครับ
ว่ามันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้กว้างนะ
ครับ
เอ่อไม่ไม่เนียน เรารู้ไหมใช่ได้ที่ออกทุกออกไม่จับ
ผมมาเลยครับผมรู้แต่ผมไม่ได้ทำดีครับ
เอาปนี้ว่าเราค่ายบัญชีให้ใครบ้างไหม
เคยมีกลางนานแล้วครับ
กี่บาทตอนนั้นค่ายบัญชีอะน้อง
สามสามมาที่รอยแล้วครับ
สามที่ร้อย
ครับ
ถึงค่ายให้คนแถวไหนอะน้องที่เขามาติดต่อเรา
ไม่ไม่ใช่ผมไม่เปิดผมเปิดจากการหานี่ครับตึงอ่ะมันเป็นแบบผมเล่นกี่ไหม
อืม
ตึงใกล้อะไรครับผมไม่รู้จักกันว่าบ้านก็อยู่ไหนแล้วมันเปิด
ถึงถึงไม่รู้ว่าค่ายใกล้ใช่ไหมแต่เราเราเรารู้ว่าเราค่ายบัญชี
ครับ ครับ
อืมเป็นธนาคาร
ไอตอนที่ถูกจับนี่งั้นๆครับแต่ว่าตอนที่ถูกคุมตัวกลับไปนี่สิครับมันมีดราม่าครับเพราะว่าความรักต่างวัย
ถึงเราเรารู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็นะ
ฟิลยี่สิบสามเมียห้าสิบครับโอ้โหเมียนี่แทบขาดใจ
เดี๋ยวก็ให้เราทราบเรียน
ไม่ไปไม่ได้เลยครับ <laughs> ไปดูภาพครับไปดู
ไม่อะไรนะ เดี๋ยวผมต้องควบคุมตัวนะครับนะทำบันทึกจับกุมแล้วก็ต้อง ไปยังสถานีตำรวจตอนที่เกิดเหตุมีอะไรจะพูดคุยแต่ทำอะไรก่อนเอา อ่า
เออ
เออ นะ
ครับ
จากกันเปิดเริ่มต้นไหม นะ เอาห้องก่อนเนาะ
เออมีมีเห็นเลย
เออ รักไหมนี่รักไหม เรารักเขาไหม รักเขารักเราไหม นะ เออ จากกันเปิดเริ่มต้นไหมนะในอนาคตเชิญครับ
ไปแล้วไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวไหนหมด
นี่ครับถึงจะรักกันขนาดไหนจะหลงหัวปากหัวปั๊มกันยังไงนี่ก็ต้องไปก่อนครับเคสนี้มีผู้เสียหายที่ถูกหลอกให้สมัครงานทางออนไลน์เพื่อไปทำงานต่างประเทศนะครับโอนเงินไปห้าครั้งเบ็ดเสร็จนี่สูญไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับโอนเงินผ่านบัญชีของนราทิพย์นี่แหละครับทั้งห้าครั้งสุดท้ายสูญเปล่าเลยครับบอกให้รอเรียกไปอบรมรุ่งค่ำรุ่งค่ำก็ยังไม่โทรมาเลยครับมันปิดจ็อบไปตั้งแต่ได้เงินแล้วครับก็เลยเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.บางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนอีกเคสนี่รวบได้ทีเดียวสามคนรวดเลยครับมีนางสาวกชกร อายุสิบเก้าปีนางกรกนกอายุห้าสิบสามปีสองคนนี้เป็นแม่ลูกกันครับจับได้ที่แผงขายแกงหน้าวัดป่าบอนต่ำหมู่สองตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับส่วนอีกคนคือนางระไมอายุห้าสิบแปดปีตามไปจับได้ที่บ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับทั้งสามคนนี้เขาทีมเดียวกันครับแล้วก็รับว่าขายบัญชีมาจริงครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมั่งสามร้อยมั่งแต่บางครั้งก็ไม่ได้นะครับก็บอกว่าบัญชีไม่ผ่านเคสนี้ผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สภ.ปากน้ำกระแสจังหวัดระยองครับหลังจากที่ถูกหลอกให้ลงทุนธุรกิจทางออนไลน์และก็โอนเงินผ่านธนาคารต่างๆถึงสิบครั้งกว่า สองแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของสามคนนี้นะครับฟังแล้วก็น่าเห็นดูครับน่าเห็นใจไม่คุ้มกันเลยครับที่ถูกจับและต้องส่งกลับไปดำเนินคดีที่สภ.ปากน้ำกระแสจังหวัดระยองครับฟังครับ
ความเสียหายนะครับทั้งหมด ก็ ความเสียหายทั้งหมดก็ ในนี้นะครับในรายละเอียดตรงนี้ก็สองแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาททั้งหมดที่ว่าผู้เสียหายเขาเสียเขาเสียนะครับนะ ผมอยากทราบว่าบัญชีนี่ครับ เอาเอาเริ่มจากน้องก่อนน้องได้ใกล้ใครบ้างไหมบ้างไหม
ขายให้กับเพื่อนค่ะ
ให้เบื่อนกี่บาทน้อง
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท ได้ร้อยสิบครั้งเดียวหรือว่ามีครั้งอื่นอีก
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวบัญชีเดียว กี่กี่ปีแล้วได้วันนี้ใกล้ไป
ตั้งแต่ปีหกห้าแล้วค่ะ
หกห้าของน้องคือใกล้ให้เปื่อนร้อยห้าสิบบาทถึงกล้องแม่กับ
อืม
มามาจากน้องเหมือนกันไหมน้องเอากล้องแม่ไปใกล้ไหม
ค่ะค่ะค่ะ คือคือ
หรือว่าแม่ใกล้เอง
ไม่เขาก็เขาแนะนำมาว่านี้
แม่แนะนำอ่าลูกลูกแนะนำให้แม่
ลูกลูก คือค่ะบอกว่านี่นั่นแหละคือเอาเดียวไปบอกเอาไปเล่นเกมมาแล้วซึ่งค่ะ
อ่า ซึ่งแม่ได้กี่บาทจากการที่ให้เขาจ่ายบัญชี
ก็ร้อยห้าสิบเมื่อนั้นค่ะ
ร้อยสิบครั้งเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
หรือว่า
มีอีกค่ะแต่ว่าคือ เขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่พลาดไม่ได้เบียร์
อืมแต่ว่าก็คือเราก็รับทราบว่าคนอื่นเอาบัญชีของเราไปจ่ายถูกต้องไหม ถึงของป้ากับ
ป้าก็เหมือนก็ก็บัญชีนะไปตั้งแต่ป้ายังไม่ได้เบี้ยที่กันรู้
ซึ่งเขาตกลงว่าให้ป้ากี่บาทตอนนั้น
ก็ว่าควายสามโลแต่ป้าไม่รักบาทที่ก็ว่าไม่ป้านเหมือนกัน
อื
นี่ก็เป็นการปราบปรามล้างบางบรรดาบัญชีม้านะครับที่รับจ้างเปิดบัญชีให้โจรออนไลน์เอาไปใช้หลอกคน ที่ทีมงานช้างศึกสองเลตชดสี่สามสิบพัทลุงจัดให้เต็มแมปแมปเลยครับสี่คนรวดเลยนี่ก็เป็นการปราบปรามล้างบางบรรดาบัญชีม้านะครับที่รับจ้างเปิดบัญชีให้โจรออนไลน์เอาไปใช้หลอกคน ที่ทีมงานช้างศึกสองเลตชดสี่สามสิบพัทลุงจัดให้เต็มแมปแมปเลยครับสี่คนรวดเลยแม่ที่น่าเห็นใจก็ต้องคู่นี้เลยครับคู่รักต่างวัยหนุ่มยี่สิบสามกับสาวห้าสิบเมียนี่แทบขาดใจเลยครับก็จะมีสักกี่คนละครับที่จะโชคดีเหมือนป้าคนนี้ที่ได้กับเด็กยี่สิบสามอือหือมันกรึบกรึบครับมันกรึบกรึบแม่บางทีก็ลืมลืมเหมือนกันนะครับเผลอเรียกเมียว่าแม่ก็มีครับ
โยมแม่
เมีย
เมียครับไม่มี
โยมใคร
ผมเริ่มยังโยมแม่
เมีย
เมียครับ
รักไหม เรารักเขาไหม รักเขารักเราไหม เออ จากกันไปเริ่มต้นไหม นะในอนาคต